ตำยำใดกะแซ่บตำยำใดกะนัว ปุ่มใส่พี่น้องบาดนี้พักหน่อย สวัสดีค่ะมาพอกับสาวโอ๋กินแซ่บอีกแล้วจ้าวันนี้สาวโอ๋พาพี่น้องมากินตำปูกะตอย แม่นเพอ <laughs> แม่นเพอเกิดปูอยากกระเหือ ปูอีหยังล่ะพี่น้องปูกะตอย แม่นปูกะตอยเลย ปูอีนางน้อหนอบัดเนี่ย ขนาดจะคล้องกินยังโมโหว่าตำปูยังพี่น้องเลย <laughs> มาจากโซนจากอะไรฮะ น้ำ ขอแกะข้าวหน่อยหนึ่งพี่น้องจ๋า วันนี้มามันมีโอกาสแบบ ย่ำกลางค่ำกลางคืนเด้อพี่น้องเด้อจะได้ก็ขอแกะข้าวก่อนจ้ะพี่น้องจ๋าเพื่อกินข้าวแซ่บนอนหลับ หัวตองแล้วแบบ อ่ะ หุย มาพี่น้องมา อันนี้ซาโอลวกพี่น้องจ๋า มันจะเป็นปูหน่อยๆจริงๆพี่น้อง โซบเอากระดองมาให้เบิ่ง เนี่ยปากเนี่ยคอ ทดอยู่พี่น้องจ๋า อีหยังนะปูแป้นบ่แป้นหรือปูกระต่อยเนี่ยพี่น้อง จำชื่อกับบ่ได้ เงือดไหล เสือปูหมามันก็เป็นปูหมาได้พี่น้อง มันหน่อยก็ปูหมาอีกไหม มื้อนี้มากินแบบลวกเอาจ้ะ มื้อนี้มาแบบ บรรยากาศยามกลางคืนเด้อพี่น้องเด้อ คิดแต่ว่าเนื้อมันสิลม คิดแต่ว่าเนื้อมันสิลมพี่น้องจ้าเนื้อมันสิเยยมันสิลมน่ะแหม เนื้อบ่สดน่ะแต่มันสดจ้ะ <coughs> ไปเรื่อยเพลินดีบาดเนี่ย โอ้ย <coughs> พริกขึ้นคอ <laughs> ผักชีลาว มื้อนี้ตำใส่พริกสดพี่น้องจ๋า พริกแห้งมันหาบ่ได้ ผีเสื้อก็อยากกินน้ำบาดเนี่ย คือทำเลี้ยง เพลินดีพี่น้อง ตัวเท่านี้ตัวน้อยๆ แต่เนื้อมันแน่นจ้ะ เนื้อมันแน่น ที่เปล่ากินไว้ยังพี่น้อง <laughs> แข่งกับฝน ย่านฝนมาพี่น้องจ๋าตอนนี้ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอยู่ อันเริ่มแหลมมันพี่น้องหัน แท่งลิ้นแท่งปาก ตำยำใดกระแสบตำยำใดกระนัว ปุ่มใส่พี่น้องบาดนี้พักหน่อย กินผักให้ครบพี่น้อง มันจะเสียใจอ่ะ สิยำเบิดกะย่านคาคอพี่น้องเอ้ย ถิ่มกามไว้ก่อนพี่น้อง <laughs> ย่านมันปักแข้วเองขึ้นมาเนี่ย ย่าน เอ้ย ปักลิ้น พริกนี่ยังบ่เผ็ดแต่อยู่ปลายลิ้น ถั่วพู ของกินกับตำพี่น้องจ๋า ถั่วพู ผักชีลาว ตุงดอก แซ่บจ้ะ ผักที่ว่าเอามากินแกล้มกับตำเนี่ยมันแซ่บพี่น้อง หลายเปิดโพ นัว อีกจักปุ่มพี่น้อง โตแสบเลยเนี่ย ผักชีลาว <coughs> อ๋อแซ่บ โอ้โห แซ่บพี่น้องจ๋า มื้อนี้ก็พามาตำนะจ๊ะ ปูกะตอยละพี่น้อง ปูกะตอยหรือปูแป้นนี่แหละพี่น้องจ๋า เป็นปูตัวน้อยๆ แต่หันมันปูม้ามันคล้ายๆ เลยพี่น้องจ๋า แต่มันคล้ายๆ กัน ไม่ตัวคลอดแคลดจังซี่ละพี่น้องเสีย
ขาเมื่อกี้ป่าไปไหนอะ
<laughs> แซ่บจ้ะพี่น้องจ๋า วันนี้มาแบบบรรยากาศยามกลางคืนเด้อพี่น้องเด้อ มันบรรยากาศยามกลางคืนนะคะ พี่น้องจ๋า แต่ก็แซ่บเหมือนเดิม มื้อนี้ก็พามากินตำปูนี่แหละพี่น้องจ๋า อ่ะ ถ้ามักคลิปนี้จ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้สาวโอ๋เด้อจ้ะเด้อ ที่สำคัญนะจ๊ะพี่น้องจ๋า อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้พลาดคลิปใหม่ของสาวโอ๋จ้า สำหรับคลิปนี้สาวโอ๋ขอลาไปก่อนจ้า พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ อุ๊ย อุ๊ย